นี่คือรูปร่างหน้าตาของผู้ชายอายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะทุกคน พี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรีค่ะ ผู้ได้ฉายาว่าแวมไพร์เมืองไทย พระเอกตลอดกาลนะคะ ขวัญใจแฟนละครค่ะ ถึงแม้ปัจจุบันพี่แซมจะอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แต่ทว่ารูปร่างหน้าตาผิวพรรณออร่าจับมากๆค่ะ เอาจริงๆนะคะ คนอายุเท่าพี่แซมเนี่ย บางคนนี่แบบโอ้โห กูไม่กลับแล้วนะคะ แต่สำหรับพี่แซมเนี่ย เวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ แต่ว่าพี่แซมนะคะก็บอกว่ากว่าเขาจะได้ร่างอันนี้มานะคะ ร่างทองอันนี้นะคะ เขาก็ต้องเข้าคอร์สค่ะนะคะ แล้วก็ล่าสุดมาโพสต์นะคะ พร้อมแคปชั่นนะคะ เขียนแบบว่าเออลดน้ำหนักจาก เจ็ดสิบสอง นะคะ ให้เหลือ หกสิบ นะคะ ลดเอวนะคะ ลดไขมันนะคะ แล้วก็ประเมินอายุร่างกายนะคะ เหลือ สามสิบเอ็ด ปี โอ้ my god เก่งจริงค่ะพี่แซม สุดยอด ยอม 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 ยอมใจจริงนะคะ แล้วก็เขาก็เขียนร่ายยาวนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่คอย support เขานะคะ และที่สำคัญที่สุดพี่แซมบอกว่าต้องมีวินัยค่ะ และสุดท้ายในข้อความที่พี่แซมเขียนเอาไว้นะคะ พี่แซมบอกว่าอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับ รูปร่างดีมีส่วนช่วยทำให้เราสุขภาพดีด้วยนะครับ และเริ่มต้นวันนี้ก็ไม่สายเกินไป ผมยังทำได้ก็เชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะทำได้ครับ สุดยอดจริงค่ะพี่แซม